สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ อยู่กับเด็ดchเหมือนเดิมเหมือนเคยเนอะครับ ตอนค่ำวันนี้ครับผมปาพ่อแม่พี่น้องมาลงแปลงพริก CR 113ของผมนะครับ ซึ่งปลูกไปเมื่อ วันที่25พฤศจิกายน 2566ณวันนี้วันที่2ธันวาคม 2566 อายุผ่านไป 7 วันวันนี้นะครับ มาพอครับ พริกหนุ่มเขียว CR 113ของผม ติดแล้วก็ตั้งต้นแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ครับพอครับ ติดแล้วก็ตั้งต้นแล้วครับ ทุกต้นทุกต้นบ่มีตายครับ บ่มีตายเลยนะครับ นี่ครับพอครับอายุ7วันครับเป็นน่าชื่นใจครับเห็นประมาณ6-7วันผมก็จะเร่งปุ๋ยแบบบางแล้วนะครับ ผมปลูกในแปลงนาข้าวครับพ่อแม่พี่น้องครับแปลงนาข้าวจีนะครับ ไถพรวนแล้วก็ขึ้นแปลงน้อยๆจีนะครับ บางคนถามว่าเอ๊ะทำไมบ่ทำเป็นแปลงใหญ่เลย ก็มีปัญหาเรื่องเวลาฝนตกมาครับพ่อแม่พี่น้องครับ ในช่วงมกรากุมภานะครับ เกิดฝนตกมา ถ้าทำแปลงใหญ่นะครับ มีน้ำท่วมขังบนแปลงทำให้พริกตายครับ ช่วงนั้นพริกกำลังจะหน่วยจะดอกนะครับ เสียดายครับ ผมเลยตัดสินใจทำเป็นแปลงน้อยๆครับ เวลาฝนตกมาครับ น้ำก็จะระบายตามห้องนี้ครับ ผมก็จะระบายลงไปให้นาอื่นเลยนะครับ สำหรับในการปลูกพริกของผมนะครับ ความห่างระหว่างต้นระหว่างแถว ผมใช้ความห่าง50เซนติเมตรนะครับนี่ครับ ต้นนี้มาหาต้นนี้นะครับ50เซนติเมตรต้นนี้ไปหาต้นหน้าครับ50เซนติเมตรต้นนั้นมาหาต้นนั้นก็50เซนติเมตรนะครับ โดยประมาณเน้อพ่อแม่พี่น้องครับ50เซนติเมตรโดยประมาณก็เอานะครับ ก็เอาด้วยสายตาครับ บางต้นก็อาจจะ40เซนบางต้นก็45บางต้นก็50ปลายก็มีนะครับเอาก็ด้วยสายตาครับพ่อแม่พี่น้องครับก็ทำการเกษตรนี่ครับอย่าไปซีเรียสอย่างมันนักเนอะครับ อย่าไปเป๊ะเป๊ะนะครับ นี่ขนาดผมขึ้นแปลงครับ บางแปลงก็5ต้น บางแปลงก็3ต้น บางแปลงก็4ต้นนะครับเอากะโดยประมาณเนอะครับทำการเกษตร บ่แม่อย่างเป๊ะๆนะครับเอาประยุกต์เอาเข้ากับพื้นที่นะครับ นี่ครับอย่างแปลงนี้ก็3ต้นครับอย่างแปลงหน้าปุ่นครับใหญ่ๆก็4ต้นนะครับอย่างแปลงปุ่นครับมี5ต้นมีนะครับนี่ครับเราก็ประยุกต์ตามแปลงของเขาเนอะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับ50คูณ50นะครับพ่อแม่พี่น้อง ผมปลูกพริกของผมนะครับบ่ว่าจะเป็นพริก ทองระยะ CR 113นะครับเป็นพริกหน่วยใหญ่นะครับพริกหนุ่มเขียว CR 113นะครับตรงนี้นะครับ พริกทองระยะผมกำลังจะเริ่มเพาะเมล็ดครับกำลังจะเตรียมแปลงนะปูนนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็ติดตามนะครับว่าวิธีปลูกพริกของผมเป็นจะได้นะครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้ไปประยุกต์กับแปลงของพ่อแม่พี่น้องนะครับลองเนี้ยพอครับ ผมก็เป็นแนวทางมีความรู้อย่างก็นำมาบอกพ่อแม่พี่น้องนะครับนี่ครับพริกหนุ่มเขียว CR 113ปลูกได้7วันครับติดจีแล้วนะครับนี่ครับงามๆนะครับนี่ครับติดแล้วครับตั้งต้นนั่นนะครับเดี๋ยวไปพอแห่งแปลงนะครับ ให้ทั้งบนนะครับปลูกตะวานะครับ ปลูกตะวาคือวันที่1ธันวาคม 2566ครับ วันนี้วันที่2ครับโอ้ กำลังผ่านไป คืนเดียวครับ ผ่านไปคืนเดียวอยู่นะครับ ไปพอครับ ว่าพริกของผมปลูกได้1วัน มีความเฉาก็ มีความเหี่ยวก็จะตั้งตัวติดตัวก็นะครับ เป็นการพิสูจน์เลยครับ เพราะว่าผมเพาะเมล็ด พันธุ์พริกในถาดเพาะเมล็ดครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ แต่มาดูนี่ก่อนครับ มาดู พริกของผมครับนี่ครับหนุ่มเขียวซีอาร์113ปลูกตะวานะครับพ่อแม่พี่น้องครับ พริกบ่มีการเหี่ยวเลยครับนี่ครับ พริกบ่มีการเหี่ยวเลยครับพริกยัง ใบเขียวชอุ่มพร้อมที่จะติดเลยครับนี่ครับนี่ครับไม่พอครับ นี่ครับบ่มีการเหี่ยวบ่มีการตายครับ เพราะว่าก่อนจะปลูกนะครับ ผมเตรียมแปลงเจเอแล้วนะครับ เตรียมแปลงเจเอปูเฟืองเสร็จ ผมก็เอาน้ำเข้าครับ เพราะว่าผมมีน้ำคลองอยู่ครับ ผมเอาน้ำเข้าท่วมแปลงนะครับ น้ำเข้าท่วมแปลงเสร็จ พอดีเหยียบแปลงได้นะครับ เหยียบแปลงได้พร้อมที่จะปลูกดินพร้อมที่จะปลูกครับ ผมก็ใจไม้มาเคลียร์ครับ มาเคลียร์หลุมนี่นะครับ มาเคลียร์หลุม50 คูณ 50โดยประมาณนะเคลียร์หลุมเคลียร์หลุมพ่องก็ทำหลุมไปพ่องก็ปลูกไปนะครับ นี่ครับนี่อายุได้วันเดียวนะครับ นี่ครับบ่อเหี่ยวครับ ถ้าเป็นปลูกในแปลงดินนะครับ กว่าจะตั้งต้นได้นะครับ กาติวาในแปลงดินนะครับ กว่าจะตั้งต้นได้ครับ โอ้เหี่ยวเป็น7วันแล้วครับ นี่ครับบ่มีการเหี่ยวครับนี่อายุ1วันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับโดนแดดฟาดมาทั้งวันครับหัวบ่อเหี่ยวเลยนะครับ เพราะว่าผมเพาะในถาดเพาะเมล็ดครับไปดูครับ ถาดเพาะเมล็ดของผมเป็นจะไดครับ เดี๋ยวจะให้พ่อแม่พี่น้องได้พอนะครับ ถาดเพาะเมล็ดครับหากจะวิ่งดีครับ เวลาเขาเอามาปลูกนะครับ เวลาเขามาปลูกหลงหลุมปลูกจี้นะครับ พริกก็จะตั้งต้นเร็วนะครับ ไม่เหี่ยวไม่เฉานะครับ นี่ตีแปลงด้านบนนะครับ ขนาดปลูกได้1วันนะครับ วันนี้โดนแดดฟาดทั้งวันเลยครับ บ่เหี่ยวเลยครับ หากพร้อมวิ่งแล้วครับ ถ้าหากวิ่งนะครับพริกก็จะบ่เหี่ยวครับพ่อแม่พี่น้องครับ ไปดูครับ ไปดูที่ผมเพาะเมล็ด ลงในถาดนะครับ เพาะเมล็ดลงในถาดนี่ครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ ที่ผมเอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้พอนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ นี่ครับผมก็เพาะเมล็ดเจี้ยครับ นี่ครับเพาะเมล็ดในถาดเพาะเมล็ดเจี้ยนะครับนี่ครับ ถาดเพาะเมล็ดก็ถาดก็มี105ต้นนะครับ ออกพ่องครับ ก็จะหายไปพ่องครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ100ต้นนะครับนี่ครับ เวลา เราเอามาปลูกเขาก็ดึงรอครับ ดึงออกมานะครับ นี่แหละครับ นี่ครับ พอหักครับ พอหักพริกที่เขาพ่อปลูกครับ นี่พ่อปลูกแล้วนะครับ นี่ครับ นี่พ่อปลูกแล้วนะครับ พอหักครับ เมื่อหักวิ่งเจ้นะครับเขาเอามาลงหลุมนะครับ ผมก็ใจไม้แหลมตั้งลงไปครับ ตั้งลงไปแล้วก็เอานี่ย่อนลงไปครับย่อนลงไป แล้วก็กบดินเหียด้านครับง่ายๆครับปลูกเร็วครับ เราบ่ต้องไปแควะหลุมครับนี่ครับพอหากวิ่งจี้นะครับ เมื่อลงดินไปแล้วครับดินก็มีความชุ่มครับหากก็จะวิ่งแล้วครับเมื่อหากวิ่งเก้าก็จะบ่เฉาครับพอเหมือนแปลงตั้งบนนะครับแปลงตั้งบนตะกี้ผมพอนะครับขนาดอายุได้วันเดียวนะครับโดนแดดฝาดมาทั้งวันครับวันนี้ครับยังบ่เป็นหยังครับยังเขียวชอุ่มอยู่นะครับบ่เหี่ยวบ่เฉาเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่แหละครับคือการ เพาะเมล็ดในถาดเพาะ จี้นะครับทำให้ต้นกล้าพันธุ์ของเขาบ่ว่าจะเป็นพันธุ์มะเขือ บ่ว่าพันธุ์มะเขือส้มพันธุ์มะเขือเปราะพันธุ์มะเขือยาวพันธุ์พริกนะครับ พันธุ์พืชต่างๆนะครับเมื่อเรามาลงหลุมปลูกในแปลงจริงๆนะครับ กล้าพันธุ์ของเขาก็จะบ่เหี่ยวบ่เฉาครับแถมยังตั้งต้นไว้ติดไว้เห็นนะครับติดไว้ตั้งต้นไว้ ทำให้การดูแลของเขาก็จะง่ายครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่แหละครับ พ่อแม่พี่น้องก็ ร้องพอนะครับผมก็ร้องหลายวิธีครับมีทั้ง หว่านในแปลงดินนะครับหว่านในแปลงดินแล้วมาลงแปลงจริงจี้นะครับ ที่ผ่านมาก็คือกว่าพริกจะตั้งต้นได้จี้นะครับต้องใช้เวลาเป็น 7-8 วันนะครับเขาจะ พริกจะมีการสะดุ้งนะครับสะดุ้ง แล้วก็เหลืองไปก่อนนะครับกว่าจะตั้งต้นได้นะครับก็ทำให้เสียเวลาไปจัดเหมือนนะครับกว่าจะได้เร่งปุ๋ยรอบแรกเร่งปุ๋ยแบบบางๆนี่นะครับก็ใช้เวลาเป็น20 วันหมดนะครับแต่รุ่นนี้นะครับประมาณ10 กว่าวันผมก็จะเร่งปุ๋ยแบบบางๆแล้วนะครับสำหรับสูตรปุ๋ยครับพ่อแม่พี่น้องครับพ่อแม่พี่น้องก็ติดตามนะครับผมจะบอกสูตรปุ๋ยให้นะครับ สูตรปุ๋ยแบบบางๆเมื่อติดแล้ว พร้อมที่จะเร่งปุ๋ยแบบบางๆนะครับเพื่อให้ กระตุ้นพริกให้มัน แตกหน่อให้ติดต้นไว้นะครับติดต้นไว้นะครับผมก็จะบอกสูตรปุ๋ยให้พ่อแม่พี่น้องนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ทุกคนนะครับที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับจะได้ก็จะลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อจะติดตามสาระดีๆผมจะนำมาบอกพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับประกาศคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ